คลิปนี้มีการ spoil ฉากสำคัญของ Cabinet of Curiosity ตอน The Graveyard Rat ที่สำคัญกว่านั้นก็คือมีหนูเยอะแยะเลยครับ ใครกลัวเนี่ยขอให้ปิดไปเลยนะครับ สงสาร และที่สำคัญที่สุดก็คือมีโฆษณา Future Skill แพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์สำหรับคนที่อยากมี skill เทพๆไว้ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น เท่านั้นยังไม่พอนะครับ Future Skill เนี่ยเขาเพิ่งเปิดคอร์สเรียนแบบใหม่ครับ คอร์สแรกคือ Super Class ซึ่งนำผู้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ มาเล่าวิธีการประสบความสำเร็จทั้งในด้านการทำงานและชีวิต ตามมาด้วย The Vision คอร์สที่นำเอาผู้บริหารหรือผู้ประกอบการ มาสอนการจัดการปัญหา และสุดท้ายก็คือ Growth Academy เป็นคอร์ส Exclusive ที่เป็นการ co กันระหว่าง Future Skill และ Bitkub ซึ่งจะพาคุณไปเจาะลึกเส้นทางสู่การเป็นยูนิคอร์นพร้อมเทคนิคหรือเคล็ดลับในการสร้างสตาร์ทอัพขึ้นมาจากศูนย์ ใครที่สนใจเนี่ยก็ตามไปที่ลิงก์แต่ละหลักสูตรได้ที่ใต้คลิปเลยครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดที่ปรากฏบนหน้าจอ เพื่อรับส่วนลด 100 บาทสำหรับคอร์สเรียนเดี่ยวคอร์สใดก็ได้ หรือถ้าท่านเป็นคนที่มีไฟมากๆ เรียนทีละคอร์สมันยังไม่จุใจ เขาก็ยังมีแพ็กเกจบุฟเฟ่แบบรายปีในราคาสุดคุ้ม แถมส่วนลดจาก Fan Faction ให้อีก 50% เลยทีเดียว ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ย มนุษย์เรามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนกับเจ้าสัตว์ประเภทหนูครับ ความสัมพันธ์ที่ว่าก็คือ เราสู้รบปรบมือกับพวกมันมาตลอด เพราะตั้งแต่มนุษย์เริ่มสร้างอารยธรรม หนูก็ขโมยอาหารของเราไปกิน และอันไหนที่ไม่ได้เอาไปกินเนี่ยก็อึใส่ฉี่ใส่จนเน่าเสียไปหมด แถมพวกมันยังกลายเป็นพาหะนำโรคหลากหลายชนิด โดยเฉพาะเลปโตสไปโรซิส หรือบางครั้งก็ไทฟอยด์ครับ และที่หนักที่สุดก็คือกาฬโรค ที่ฆ่าชีวิตชาวยุโรปหลายล้านคนในยุคกลาง มาจนถึงทุกวันนี้หนูก็เป็นตัวการที่ทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจทั่วโลกเป็นเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์นะครับ ด้วยการกัดสายไฟสายสัญญาณและสายอื่นๆจนพังหมด แถมบางครั้งก็ยังกลายเป็นสัตว์รุกรานที่นำไปสู่การสูญพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นกและสัตว์เลื้อยคลานท้องถิ่น และยังกินเมล็ดพืชกับต้นอ่อนของพืชหลากหลายชนิดซะเหี้ยน จนทำให้พืชขยายพันธุ์ไม่ได้ ก็อย่างที่ว่าล่ะครับ มนุษย์เรามีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับหนู และไอ้ที่ว่าซับซ้อนเนี่ยก็หมายถึงเราโคตรเกลียดหนูแบบสุดๆไปเลย อย่างน้อยก็คือคนส่วนใหญ่อะนะ บางคนที่แค่เห็นหนูในบ้านในร้านอาหาร หรือในสวนสาธารณะเนี่ยก็ขนลุกหมดอารมณ์ที่จะทำสิ่งที่ทำอยู่ละครับ ด้วยเหตุนี้หนูจึงกลายเป็นตัวแทนของความสกปรก ความต่ำต้อย และอันตราย แต่ในบรรดาความวอดวายฉิบหายทั้งหลายที่เกิดจากหนูเนี่ย การที่ศพญาติเราโดนหนูลากไปกินในสุสานเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนไม่ได้นึกถึงนะครับ แต่นั่นก็คือพล็อตของ The Graveyard Rat เรื่องสั้นสยองขวัญของเฮนรี่ คุดเนอร์ ซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสาร Weird Tales ชื่ออาจจะฟังดูเก่านะครับ ก็มันเก่าจริงๆแหละครับ ตีพิมพ์ตั้งแต่โน่นครับ ปี 1936 ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ซะอีก ก่อนที่เรื่องสั้นนี้จะถูกตีพิมพ์มาอีกครั้งในปี 1983 และอีกทีในปี 1997 รวมถึงเอาไป adapt เป็นหนึ่งในคอลเลกชันหนังสั้น ในชื่อ Trilogy of Terror 2 ในปี 1996 จะว่าเรื่องนี้ดังไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่เหมือนกิเยโม del toro เขาจะเห็นความดีงามบางอย่าง ก็เลยเลือกเอามาทำเป็นตอนหนึ่งของ Cabinet of Curiosity ภายใต้การกำกับของวินเซนโซ นาตาลี ที่เคยกำกับเรื่อง Splice สัตว์ทดลองสวยสยองมาแล้ว ซึ่งหลังจากที่แอนนิกได้ไปอ่านเรื่องสั้นมาเนี่ย ก็ต้องขอบอกเลยครับว่า Graveyard Rat Version Cabinet of Curiosity เนี่ย มีการขยายเรื่องราวของเฮนรี่ คุดเนอร์ให้มีรายละเอียดมากขึ้น และเปลี่ยนสัตว์รังควานที่พบได้บ่อยที่สุดทั่วโลก ให้กลายเป็นสิ่งลึกลับที่ยิ่งใหญ่ และน่าขยะแขยงยิ่งกว่าในต้นฉบับซะอีกครับ ว่ากันว่ารากฐานของอารยธรรมมนุษย์เนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อเรารู้จักกลบฝังคนตายด้วยความเคารพ เราเลิกเป็นลิงแล้วเปลี่ยนมาเป็นสัตว์ประเสริฐอย่างแท้จริง เมื่อเราขุดหลุมฝังศพหลุมแรกขึ้น หน้าที่สัปเหร่อหรือคนเฝ้าสุสานจึงเป็นหนึ่งในอาชีพที่มีความสำคัญ หรืออย่างน้อยก็เคยมีความสำคัญครับ เพราะนายแมสสัน ผู้ดูแลสุสานที่เก่าแก่และโกโรโกโสที่สุดของเมืองซาเลม อยู่ในสภาพถังแตกสุดๆครับ แถมด้วยความที่พี่แกเป็นคนติดการพนัน หนี้ก็เลยสูงท่วมหัว หลังจากรับตำแหน่งสัปเหร่อคนใหม่หลังจากคนเก่าหายตัวไปอย่างลึกลับ แมสสันก็เลยหาลำไพ่พิเศษโดยการขุดหาสิ่งมีค่าในโลงของศพที่เพิ่งถูกฝังใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟันปลอมหรือวัสดุอุดฟันที่ทำจากทองคำแท้ คือพี่แกเล่นเปิดโลงแล้วก็ใช้คีมดึงฟันจากศพกันสุดๆเลยครับ นี่ถ้าเกิดญาติมาเจอเนี่ยมีหัวแบะกันบ้างแน่นอน แต่งานพาร์ทไทม์นี้ก็มีอุปสรรคใหญ่อีกอย่างนอกเหนือจากญาติคนตาย นั่นก็คือพวกหนูที่มักจะมาเจาะโลงแล้วลากศพหายเข้าไปในอุโมงค์ใต้ดินของพวกมัน ตอนแรกแมสสันเนี่ยพยายามวางกับดักและเอาอาหารที่เจือยาเบื่อหนูเข้าไปไว้หน้ารังของพวกมัน แต่ก็ไม่ได้ผลครับ หนูพวกนี้ไม่ยอมติดกับหรือกินอาหารที่วางไว้เลย สุดท้ายเขาก็เลยต้องใช้ปืนยิงครับ แต่ทุกตัวที่โดนยิงตายก็จะถูกแทนที่ด้วยหนูตัวใหม่ที่โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน ว่าแต่หนูพวกนี้เนี่ยมาจากไหนกันล่ะ ในเรื่องสั้นเนี่ยไม่ได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนเท่าไหร่ครับ บอกไว้แค่ว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน เรือหลายลำได้เดินทางมาจากแดนไกลสู่ท่าเรือผุๆพังๆของเมืองซาเลม และนำผู้โดยสารตัวเล็กสุดประหลาดมาด้วย พวกมันคือหนูฝูงใหญ่ที่แต่ละตัวตัวโตบลักกักเป็นพิเศษ บางตัวมีขนาดยาวกว่า1ฟุต ไม่รวมหางโล้นๆสีเทาอมชมพูของมัน เรียกได้ว่าใหญ่น้องๆแมวหรืออาจจะใหญ่กว่าก็ได้ครับ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าหนูบ้าอะไรว่าตัวใหญ่เท่าแมว แต่ถ้าใครเคยไปเดินตามตลาดสดที่สภาพกลางๆหน่อยเนี่ย น่าจะเคยเห็นไซส์ประมาณนี้กันบ้างนะครับ โดยเฉพาะในกรุงเทพ หนูพวกนี้เนี่ยในเรื่องสั้น The Graveyard Rat เขาเรียกว่าหนูพันธุ์ Mus decumanus ซึ่งเป็นชื่อโบราณของหนูสีน้ำตาล หรือที่เรียกกันว่าหนูบ้าน หนูท่อ หนูโกดัง คือมันเจอได้ทุกที่ครับหนูประเภทนี้ เป็นหนูที่พบได้บ่อยที่สุดในโลก และก็เป็นหนูที่ตัวใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่งด้วย ขนาดตัวปกติเนี่ยโตได้ถึง 1 ฟุต หนัก 140-500 กรัม เกือบครึ่งกิโลครับ มีชื่อวิทยาศาสตร์คือ Rattus norvegicus แปลว่า Norwegian rat ซึ่งใครเห็นชื่อเนี่ยก็คงคิดว่ามันมาจากนอร์เวย์นะครับ แต่จริงๆแล้วมันน่าจะมาจากแถบเอเชียตะวันออก ไกลๆกับบ้านเรานี่แหละครับ ตอนนี้เราสามารถพบหนูชนิดนี้ได้ในทุกทวีปที่มีคนอาศัยอยู่ ยกเว้นขั้วโลกใต้ เชื่อกันว่าพวกมันเข้าสู่ทวีปยุโรปเมื่อประมาณปี 1553 แพร่กระจายข้ามไปที่เกาะอังกฤษ และทวีปอเมริกาในศตวรรษที่ 18 และที่เมืองซาเลม รัฐเมสซาชูเซตส์ หนูหลายฝูงก็ได้เข้ามาตั้งรกรากอยู่ตามใต้สุสาน แพร่พันธุ์จนมีจำนวนมากขึ้นหลายเท่า จนล้นอุโมงค์ขนาดใหญ่ที่พวกมันใช้เป็นรัง ปกติเวลาพูดถึงรูหนูเนี่ย เราก็มักจะนึกถึงรูเล็กๆ ขนาดแค่พอสอดแขนเข้าไปได้ใช่ไหมครับ แต่รังหนูในเรื่องนี้เนี่ยใหญ่พอที่คนจะคลานเข้าไปได้เลย จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่พอที่พวกมันจะลากศพคนออกมาจากโลงมากกว่า ใครก็ตามที่พยายามจะคลานตามมันลงไปในอุโมงค์เนี่ยคงจะลำบากหน่อยครับ เพราะว่ามันทั้งแคบแล้วก็เตี้ย เกินกว่าที่เราจะพลิกตัวหรือดันตัวขึ้นมานั่งได้ อากาศข้างในเนี่ยทั้งร้อนอับชื้นและมีกลิ่นเหม็นเน่าของซากศพ เข้าไปแป๊บเดียวเนี่ยก็แทบจะหายใจไม่ออกแล้วครับ แถมทางในนั้นยังวกวนแต่ไปด้วยอุโมงค์น้อยใหญ่ที่ดูเหมือนกันไปหมดในความมืด หลงทางได้ง่ายมากครับ เข้าไปแล้วโอกาสที่ถอยกลับออกมาทางเดิมได้เนี่ยมีน้อยยิ่งกว่าน้อย แค่ดินถล่มลงมานิดเดียวก็มีสิทธิ์ติดแงกขาดอากาศตายอยู่ใต้ดินแล้ว ซึ่งในซีรีส์เนี่ยมุมกล้องในการถ่ายทำเขาก็ถ่ายทอดความคับแคบจนน่ากลัวของอุโมงค์นี้ออกมาได้อย่างสมจริงสุดๆเลยครับ จนแอดดูเนี่ยก็คิดเลยว่าคนสติดีๆที่ไหนว่าจะคลานตามหนูเข้าไปในที่แบบนี้ แต่ก็นะบางทีความโลภมันก็บังตาครับ ดีไม่ดีการขาดอากาศตายเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องท้ายๆที่เราต้องเป็นห่วงก็ได้ครับเพราะเมื่อเราเข้าถ้ำหนู เราก็ต้องเจอกับฝูงหนูแน่นอนครับ ตอนคลานอยู่เนี่ยเราอาจจะได้ยินเสียงร้องจี๊ดๆดังลั่นพร้อมกับเสียงฝีเท้าเล็กๆนับไม่ถ้วนมุ่งตรงมาหา อันนี้ขอเล่านิดนึงนะครับ ตอนเด็กเนี่ยบ้านแอนนิกเคยทำนาครับแอนนิกก็เลยมีประสบการณ์ในการจับหนู และก็มีประสบการณ์ในการโดนหนูกัดมาอย่างโชกโชน บอกได้เลยครับว่าไอ้ฟันหนูเนี่ยคมอย่างกับเข็มเลยล่ะครับ กัดทีนี่โคตรเจ็บ แค่หนูตัวเดียวนะ ทีนี้ลองนึกภาพหนูเป็นสิบๆตัวเข้ามารุมกัดแขนขาเราพร้อมกัน แถมตัวเรายังอยู่ใน position ที่ขยับตัวตอบโต้อะไรไม่ได้ นอกจากสะบัดแขนขาใส่ให้มันหลุดออกไป ต่อให้มีปืนก็ยิงลำบากครับ และถ้าเกิดใครคิดจะยิงปืนในที่แบบนี้ ถ้าไม่ระวังให้ดีเนี่ยอาจจะยิงเท้าตัวเองเป็นรูได้ครับ ถ้าซวยจริง ซวยจริง และถ้าหากคุณโชคดีรอดตายจากการโดนหนูตัวเล็กที่น่ารักรุมขย้ำมาได้ คุณก็อาจจะได้เจอกับหนูตัวใหญ่น่ารักที่เป็นเหมือนหัวหน้าของพวกมัน เจ้านี่เป็นหนูยักษ์สีเทาหนวดยาวที่มีหางยาวพอๆกับลำตัว ในเรื่องสั้นเนี่ยปกติแล้วมันจะเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืดหลังฝูงหนูครับไม่ค่อยออกมาให้เห็นตัวเท่าไหร่ แต่ใน Cabinet of Curiosity นักออกแบบสัตว์ประหลาดอย่างกายเดวิสเขาจัดเต็มเลยครับ ออกแบบมันให้เป็นราชินีหนูที่ใหญ่กว่าที่บรรยายไว้ในเรื่องสั้นซะอีก แถมร่างกายยังอืดเฟะเต็มไปด้วยตุ่มหนอง ในปากเต็มไปด้วยฟันคมเหยเก อาปากทีนี้น้ำลายยืดเหนียวเป็นพิซซ่าเลยครับ แหมดูสมจริงสุดๆ เห็นแล้วอยากคืนของ งานนี้เขาใช้หุ่นเชิดหนูยักษ์จริงๆครับ แทนการใช้ CGI ซึ่งก็น่าจะดูออกกันแล้วนะ แต่หุ่นเชิดนี่เขาใช้เฉพาะหนูยักษ์นะครับ ส่วนหนูตัวเล็กๆเนี่ยเขาใช้ CGI บวกกับโมเดล โดยไม่ได้ใช้หนูจริงๆเข้าฉาก นอกจากจะจำเป็นจริงๆเท่านั้น สาเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเพราะหนูจริงๆมันดุครับ แล้วก็ฝึกยากมาก แถมภาพหนูจริงๆที่วิ่งยั้วเยี้ยเนี่ยอาจจะน่ากลัวเกินไปสำหรับคนดูบางส่วน พูดง่ายๆก็คือหนูจริงตัวเล็กเนี่ยแม่งน่ากลัวยิ่งกว่าหนูยักษ์ที่เป็นหุ่นอีก ในเรื่องสั้นเนี่ยเขาไม่ได้บรรยายไว้นะครับว่าทำไมราชินีหนูถึงได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ บอกแค่ว่าพวกหนูเนี่ยมันจะลากศพคนลงไปใต้ดิน โดยเจาะโลงเข้าไปทางปลายโลงทุกครั้ง ไม่เคยเจาะเข้าไปทางหัวโลงหรือทางด้านข้างเลยครับ จนดูเหมือนกับว่าพวกมันถูกชักนำโดยผู้นำที่มีสติปัญญา หรือถูกอำนาจลึกลับอะไรบางอย่างเข้าครอบงำ และเอาจริงๆเนี่ยในซีรีส์เขาก็ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับหนูพวกนี้เหมือนกันครับ นอกจากในช่วงท้ายๆที่มันสปอยเลอร์นะครับ ใครยังไม่ได้ดูและไม่อยากรู้ตอนจบนี่ปิดคลิปด่วนครับ 3 2 1 โอเค ในตอนท้ายเนี่ยเราได้เห็นพวกหนูมันลากศพคนลงไปใต้ดินในถ้ำที่เหมือนกับวิหารพร้อมกับกองกระดูกกองใหญ่ของศพที่ถูกหนูกินไป รวมถึงศพของนักบวชและรูปสลักของอะไรบางอย่างที่หน้าตาเหมือนกับคาทูลู ทั้งหมดนี้คือฉากที่ซีรีส์แต่งเพิ่มขึ้นมาจากในเรื่องสั้นครับ พร้อมกับคำอธิบายเล็กๆน้อยๆว่าวิหารนี้เนี่ยเป็นสถานที่บูชาปีศาจที่เรียกว่า Black Church หรือโบสถ์ทมิฬ แต่ก็ไม่มีรายละเอียดอะไรมากนัก ว่าแต่ไอ้ Black Church เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ในเรื่องสั้นเนี่ยมีคำตอบอยู่คร่าวๆอยู่ครับ และเกิดใครเคยได้ยินประวัติศาสตร์จริงๆของเมืองซาเลมมาบ้าง ก็คงจะรู้ว่าเมืองนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับพวกไสยศาสตร์มนต์ดำมาตั้งแต่เมื่อหลายร้อยปีก่อน ในยุคที่เขามีการล่าแม่มดกันในช่วงปลายศตวรรษที่ 17 โดยมีหนึ่งในตัวตั้งตัวตีเป็นบาทหลวงที่มีชื่อว่าคอตตอนมาเซอร์ ซึ่งเขาเอ่ยถึงในเรื่องสั้นด้วยครับ มีคนกว่า 200 คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นพ่อมดแม่มด และมี 19 คนที่ถูกประหารด้วยการแขวนคอ เขาไม่ได้เผานะครับ เขาแขวนคอ ในความเป็นจริงเนี่ยคนเหล่านี้เล่นคุณไสยกันจริงหรือเปล่า ก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ครับ เอาจริงๆก็ไม่น่าจะใช่นะ น่าจะโดนจับแพะมากกว่า แต่ใน The Graveyard Rat เขา assume ว่าคนพวกนี้เนี่ยเป็นพ่อมดแม่มดจริงๆครับที่บูชาพวกผีห่าซาตาน เทพนอกรีตและปีศาจที่หลุดมาจากประตูนรก ผ่านพิธีกรรมอันเหี้ยมโหดในวิหารใต้ดิน ไอวิหารนี่แหละครับที่น่าจะเป็น Black Church ที่แมสสันไปเจอในเรื่อง ส่วนเจ้าตัวหนวดยุบยับเหมือนคาทูลูที่เห็นในรูปสลักเนี่ยน่าจะเป็นปีศาจที่พวกนี้เขาบูชา โดยแลกกับชีวิตอมตะ อย่างไอตัวนักบวชในเรื่องที่ขนาดเป็นซากมัมมี่แล้วก็ยังไม่ยอมตาย จุดสังเกตที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเจ้าเทพนี้นอกจากจะหน้าตาคล้ายกับคาทูลูแล้วเนี่ยยังคล้ายกับปีศาจในตอนล็อต36 ซึ่งเป็นตอนแรกของ Cabinet of Curiosity แต่ความเกี่ยวข้องนี่ไม่น่าจะมีครับนอกจากกิเยโม del toro เขาตั้งใจจะให้มันเกี่ยว ซึ่งก็ไม่แน่แล้วนะ นอกจากนี้เมืองซาเลมในเรื่องเนี่ยยังมีตำนานของอสุรกายที่อาศัยอยู่ใต้เมืองมาช้านาน และมีอำนาจในการควบคุมหนูให้ออกล่าเหยื่อที่โลกเบื้องบนไปให้พวกมัน หนึ่งในตำนานเนี่ยเป็นเรื่องของคนที่มีชื่อว่าพายไปเปอร์ซึ่งเป็นตัวละครในตำนานจริงๆของเยอรมันเขานะครับ แต่เอามาปรับแต่งใหม่นิดหน่อยเพื่อความสยดสยองยิ่งกว่าเดิม ว่ากันว่าไปเปอร์เคยเป็นนักจับหนูที่สามารถควบคุมหนูได้ด้วยเสียงปี่วิเศษ แต่พอชาวเมืองปฏิเสธที่จะจ่ายค่าจ้างจับหนูเนี่ยเขาก็แก้แค้นด้วยการเป่าปี่เรียกเด็กในเมืองแล้วก็พาหายไป อารมณ์เหมือนสังทองเวอร์ชั่น 20 บวก เอาไปทำอะไรเนี่ยไม่รู้จะดีกว่าครับ แต่เดาๆว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้กองกระดูกที่อยู่ใต้วิหารนี่แหละ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยก็เป็นแค่ทฤษฎีและตำนานที่ชาวเมืองในเรื่องเชื่อกันนะครับ ทางผู้เขียนเรื่องสั้นและก็ตัวซีรีส์เนี่ยไม่ได้เฉลยเลยครับว่าใครเป็นคนบงการหนูกันแน่ ดีไม่ดีเนี่ยพวกหนูมันอาจจะแค่หาเหยื่อกินของมันไปตามเรื่องตามธรรมชาติ โดยไม่เกี่ยวข้องกับอำนาจมืดที่ไหนเลยก็ได้ ดูจากที่กิเยโม del toro เขามาบรรยายตอน prologue ตอนเปิดเรื่องแล้วเนี่ยเขาดูเหมือนจะตั้งใจให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นกระจกสะท้อนความโลภของมนุษย์ครับ เมื่อสุสานกลายเป็นแหล่งอาหารสำหรับ เขาบอกนะครับว่าเป็นสัตว์ชั้นต่ำที่เขมือบกินไม่เลือกทั้งไม้และก็กระดูก ซึ่งอาจไม่ได้หมายถึงแค่หนูที่เอาศพคนไปกินครับ แต่ยังหมายรวมถึงตัวของแมสสันที่ลบหลู่คนตายโดยการขุดโลงปล้นของมีค่าแม้จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องผิดศีลธรรม รวมไปถึงผู้สมรู้ร่วมคิดคนอื่นๆ อย่างไอ้ผู้ช่วยนักชันสูตรที่ปล่อยให้มีคนขโมยทองและสิ่งมีค่าอื่นๆจากศพ เพื่อแลกกับยาเสพติด มัวเมาอยู่กับความโลภของตัวเองจนถอนตัวไม่ขึ้น จนกระทั่งในที่สุดคนพวกนี้ก็น่าจะโดนความโลภกลืนกินครับ และในบางเคสก็โดนกินจริงๆเลยครับ ไม่ได้เปรียบเปรยด้วย และนั่นก็คือเรื่องราวเบื้องหลังตำนานหนูผู้น่ารักแห่ง The Graveyard Rat ตบท้ายสักหน่อยนะครับ แอนนี่อยากจะบอกว่าตอนนี้ทาง Fans Faction กำลังเล่นเกมกันในเพจครับ ชิงรางวัลเป็นนิยาย The Witcher แปลไทยครบชุด ต้อนรับการกลับมาในไม่ช้าของ The Witcher Season 3 ซึ่งเป็นซีซั่นสุดท้ายที่เราจะได้เห็นพี่เฮนรี่กันแล้วนะครับ <laughs> ใครอยากแจมก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันที่เพจนะครับ เรามีเพจด้วยอย่าลืมกดไลค์กันล่ะ ประกาศรายชื่อผู้ชนะวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง Fans Faction นะครับ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็ไปกด Super Thanks ได้ที่ด้านล่างคลิปเลยครับสำหรับวันนี้แอนนิกต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ